ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็วันที่ 17 นะครับ เดือนมีนานะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ พาเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ดูไก่นะครับ ที่ปล่อยคุมฝูงนะครับ ตัวนี้เตะเช็คไป 5 นาทีนะครับ แววดีมากนะครับ เก่งหัวต่ำนะครับ ตัวนี้นะครับ มีแข้งหน้าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรออากาศดีสัก 4-5 วันนะครับ เดี๋ยวเตะใหม่นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็ไก่เด็กนะครับ ตัวนี้เป็นเดยหักบวกคู่เกิดพันแสงนะครับ ชุดนี้น่าจะลอยไม่โตเท่าไหร่นะครับ <coughs> ทำคอกหญ้าก็กำลังขึ้นนะครับ กำลังขึ้นนะครับ นี่ตัวนี้ลูกสปีดนะครับ อาจารย์ขุนเทพลีลานะครับ ตัวสีเทานะครับ ตัวสีกดด้านหลังก็เป็นน้องเยียทองคำนะครับ พ่อเยียมหานคร แม่เป็นแม่เยียทองคำนะครับโน่นคู่เกิด เดี๋ยวพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ดูไก่ รุ่นๆนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มปรับสภาพได้ดีนะครับ ไก่ก็กินอาหารได้เยอะนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 2 อาทิตย์จะแยกตัวเมียนะครับ จะแยกตัวเมียไว้อีกโซนหนึ่งนะครับ ไก่กินอาหารเก่งก็เริ่มสมบูรณ์นะครับ เริ่มสวยนะครับ นี่ อายุก็จะเข้า 4 เดือนนะครับ รุ่นนี้นะครับ 3 เดือนกว่าจะเข้า 4 เดือนนะครับ นู่นครับ พอเขากินอิ่มก็ไปหา นอนเล่นอยู่ในป่าครับ นี่ไก่ชุดลูกฟาร์มนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูให้ชมนะครับ ความสมบูรณ์ของลูกไก่และการเลี้ยงไก่นะครับ โอเคครับ